อันนี้คำสั่งนี้ก็ใช้บ่อยนะคำสั่งนี้ใช้บ่อยนะคำสั่งนี้ใช้บ่อย เดี๋ยวผมจะสร้างเส้นreference นะครับ plane ที่มาสักระนาบหนึ่งชึบ สร้างขึ้นมาก่อน สร้างเส้น reference มาระนาบหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าเราอยากจะย้ายผนังนะเราอยากจะย้ายผนังตัวนี้นะครับ มาให้อยู่ในระนาบนี้อยากย้ายผนังตัวนี้ให้มาอยู่ในระนาบนี้นะครับ เราทำได้ด้วยวิธีไหนได้บ้างนะครับ ก็ เราใช้คำสั่งนะครับอยู่ในโหมด modify คำสั่งนี้ align คำสั่ง align นะครับ อยู่ในโหมดนี้ ปึ๊บแล้วก็ คลิกคำสั่ง align ครับ แล้วก็คลิกปลายทางก่อนนะคลิกปลายทางก่อนนะจุดหมายปลายทาง คลิกปักเป้าหมายปลายทาง จากนั้นเราก็มาเลือกวัตถุที่เราต้องการจะ ให้มันขยับไปนะครับ ก็จับที่ขอบของวัตถุเลยนะครับ มันจะมีแถบสีฟ้าให้กับเราเห็นไหม เวลาที่เรานำ cursor ที่มีคำสั่งแล้วเนี่ยไปสัมผัสวัตถุครับ มันก็จะมีแถบเส้นสีฟ้าให้กับเรา ให้เรารู้ว่าวัตถุชิ้นไหนแล้วคำสั่งก็คลิกชึบ ผนังก็ถูกย้าย ขยับออกมา ลองดูในภาพสามมิติครับนี่ครับ ก็โดนขยับย้ายออกมานะครับ แบบนี้ ถ้าให้เขาอยากให้เขากลับเข้าไปนะครับ อยากให้เขากลับเข้าไปก็ เหมือนเดิมครับคำสั่ง align นะครับ เลือกจุดหมายปลายทางชึบ นะครับ เลือกเส้นระนาบที่เราต้องการให้เขาย้ายกลับเข้าไป ปึ๊บเอาขอบไปกันชึบแล้วก็ เอาขอบผนังชึบนี่นะฮะ ก็ย้ายกลับเข้าไป นะฮะภาพสามมิติครับ ปาบนะเขาก็กลับไปที่เดิมแล้ว นี่อันนี้คำสั่งอะไรเนี่ยอันนี้จะใช้บ่อยๆเวลาที่เราเขียนวัตถุมาแล้ว แล้วมันไม่อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ก็อาจจะต้องใช้วิธีนะครับใช้คำสั่ง align นะครับเพื่อย้ายวัตถุ ซึ่งพอเราย้ายวัตถุเนี่ยมันก็ย้ายทั้งหมดนะหน้าต่าง สมมติย้ายผนังก็ไปทั้งผนังเลย หน้าต่างก็ตามไปด้วยหน้าต่างมันเกาะผนังไปครับ ก็ย้ายตามไปด้วย ถ้ามีบัวก็บัวก็ย้ายไปด้วยอ่ะตามไปด้วยกันเหมือนกันเลยนะครับ